ต้นตระกูลผมแต่ปางบันหลังย่ำสายันดวงตะวันเลี่ยงลงจะเดินทางเยื้องย่างไปไหนจำเป็นต้องใช้จุดใต้จุดคบ
เรเกอร์ซีรีส์เจ็ดแรงหลุดโลก
นอกจากเรื่องหนังเรื่องเพลงที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรและมีคนโหยหาที่สุดแล้ว ยุค เก้าสิบ ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่วัยรุ่นยุคนั้นไม่มีวันลืม โดยเฉพาะไอเทมหรือของเล่นของใช้ต่างๆที่เราเคยมีเคยใช้หรือเราเคยอยากได้อยากมีแต่เอื้อมไม่ถึงอีกมากมายแอดเลยอยากย้อนเวลาด้วยการพาพวกเรากลับไปรื้อลิ้นชักแห่งความทรงจำเหล่านั้นอีกครั้งอย่างที่แอดเคยโพสต์ไปว่าแม้แอดจะเป็นวัยรุ่นยุค เก้าสิบ แต่ก็เป็นวัยรุ่นภูธรรากหญ้าที่ไม่อาจเข้าถึงไอเทมในตำนานหลายๆอย่างของยุคนั้นคลิปนี้เลยอาจจะไม่สมบูรณ์ครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่แอดจะพยายามค้นคว้าข้อมูลเพื่อนำเสนอของมันต้องมีของยุค เก้าสิบ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะอ้างอิงจากประสบการณ์และมุมมองส่วนตัวของแอดเป็นหลักแต่ยืนยันในหลักการและข้อมูลที่ถูกต้องแน่นอนครับเรามาเริ่มกันที่ไอเทมพื้นฐานสุดๆอย่างรองเท้ากันก่อนนะครับแน่นอนว่ารองเท้าในตำนานที่เป็นที่ใฝ่ฝันของวัยรุ่นยุคนั้นไม่มียี่ห้อไหนจะเกินไปกว่ารองเท้าสกอลอีกแล้วเพราะมันทั้งสวยทั้งเท่และดูทันสมัยสามารถใส่ได้ทั้งแบบไม่เป็นทางการหรือกึ่งทางการได้เลยนอกจากจะสวยและเท่แล้วคุณสมบัติข้างเคียงที่โดดเด่นของมันก็คือความแพงครับเพราะในขณะที่คนทั่วไปใส่รองเท้าแตะดาวเทียมสตางค์ช้างดาวหรือรองเท้าแตะแบบสอดตราปูคู่ละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทแต่สำหรับรองเท้าสกอลที่ถ้าจัดแยกประเภทแล้วมันก็คือรองเท้าแตะชนิดหนึ่งนั่นแหละกลับมีราคาคู่ละครึ่งพันขึ้นไปและในตอนที่เข้าฮิตกันนั้นแอดยังรับจ้างถางหญ้าอยู่บ้านนอกด้วยค่าแรงวันละไม่ถึงห้าสิบบาทเพราะฉะนั้นก็อย่าฝันว่าจะได้ใส่รองเท้าแตะไฮคลาสแบบนี้เลยกว่าที่แอดจะมีตังซื้อสกอร์คู่แรกใส่ก็ต่อเมื่อแอดเข้ามาผจญภัยเป็นนักร้องคาเฟ่ในกรุงเทพในยุคปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ โน่นและสกอร์คู่แรกของแอดก็เป็นแบบหุ้มส้นสีฟ้าซึ่งแอดน่าจะซื้อที่เดอะมอลล์รามตอนนั้นน่าจะคู่ละพันสองหรืออะไรนี่แหละพอซื้อเสร็จแล้วก็ตัวเบาขนลุกซู่เลยเพราะปกติแอดจะเป็นคนที่ไม่ชอบของแบรนด์แต่ชอบใส่อีแตะตราสตางค์สีขาวคาดน้ำเงินคู่ละห้าสิบบาทแค่นั้นก็หรูแล้วแต่รองเท้าสกอร์สุดเท่คู่นั้นคือข้อยกเว้นเรียกว่าน่าจะเป็นของแพงชิ้นแรกในชีวิตที่แอดกลั้นใจซื้อเลยก็ว่าได้เพราะใส่แล้วมันเท่และเข้ากับหน้าใสๆของแอดจริงๆ คุณสมบัติข้างเคียงอย่างที่สองของรองเท้าสกอร์ก็คือ ใส่ไปนานๆแล้วมันเหม็นครับ เหม็นมากด้วย เพราะรุ่นหุ้มส้นที่แอดซื้อนั้น มันมีส่วนประกอบของผ้า คนเลยไม่นิยมเอามันไปซัก เมื่อไม่ซักแล้วใส่ทุกวัน เหงื่อออกทุกวัน ในที่สุดมันจะเหม็นอย่างมหาเวร้าย นั่งรถไฟกลับเชียงใหม่ทีไร เจอฝรั่งถอดรองเท้าสกอร์ตอนเข้านอนนี่หงายหลังเลย ซึ่งปัญหานี้น่าจะแก้ได้ด้วยการใส่ถุงเท้านะแอดว่า เพราะเมื่อมันเปียกเหงื่อแล้วมันสามารถถอดไปซักได้ แต่ก็อีก พอใส่ถุงเท้าแล้วมันหายเท่ไปเยอะ สู้ใส่แบบเท้าเปลือยๆไม่ได้ มันโคตรสุดโค่ยเลย ส่วนผลข้างเคียงข้อสุดท้ายของรองเท้าแตะในตำนานยี่ห้อนี้ ซึ่งเป็นปัญหาร้ายแรงและแก้ไขได้ยากมาก คือมันสามารถกลายร่างได้ เอาไปถอดวางไว้ที่หน้าบันไดโบสถ์ในงานวัดเมื่อไหร่ ไหว้พระเสร็จแล้วกลับลงมา ก็จะพบว่ามัน transformation กลายเป็นรองเท้าดาวเทียมส้นขาดทุกที กี่คู่กี่คู่ก็เหมือนเดิม อ่ะ เอาสาระมาฝากกันสักนิดหนึ่ง แม้ว่ารองเท้าสกอร์สำหรับวัยรุ่นไทยยุค เก้าสิบ มันคือไอเทมสุดฮิตที่ต้องมีก็แค่นั้น แต่แท้จริงแล้วรองเท้ายี่ห้อนี้กลับมีประวัติศาสตร์ย้อนกลับไปถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่ที่ดรวิลเลียม แมทเทียส สกอร์เพียงแค่ต้องการประดิษฐ์รองเท้าลำลองเพื่อสุขภาพเท่านั้น เพราะสมัยนั้นคนอเมริกันมีปัญหาเรื่องเท้าผิดรูปกันเยอะ เพราะใส่รองเท้าที่ไม่เข้ากับสรีระของเท้าที่ถูกต้อง เขาเลยคิดค้นรองเท้าชนิดนี้ขึ้นมา ที่เน้นไปที่การใส่เพื่อสุขภาพเท้าที่ดีเป็นหลัก แต่ด้วยการออกแบบที่ดูล้ำสมัยทำให้มันกลายเป็นแฟชั่นที่ดาราฮอลลีวูดยุค หกสิบ เจ็ดสิบ ชอบใส่ และมันได้กลายเป็นรองเท้าลำลองที่ฮิตไปทั้งโลก ส่วนประวัติศาสตร์ของรองเท้าสกอร์กับเมืองไทยนั้นก็เริ่มมาจากที่ไฮโซต่างๆที่ไปเที่ยวต่างประเทศบ่อยๆ ได้ซื้อมาเป็นของฝากหรือซื้อกลับมาใช้เองในยุคเริ่มต้น บริษัท Fleet International ประเทศไทยเห็นช่องทางในการทำตลาด เลยได้ขอ license ในการผลิตและจัดจำหน่ายในประเทศตั้งแต่ยุค แปดสิบ และกลายเป็นสินค้าฮิตติดตลาดที่สุดในยุค เก้าสิบ นั่นเอง ปัจจุบันแม้จุดพีคสุดของรองเท้ายี่ห้อนี้ มันจะผ่านพ้นไปพร้อมกับความยิ่งใหญ่ของยุค เก้าสิบ แล้วก็ตาม แต่ก็ยังมีการทำตลาดของรองเท้าสกอร์ในเมืองไทยอยู่นะ ในช้อปปง Shopee ก็มี แอดไป research มาแล้ว เห็นไหมพอพูดถึงเรื่องเก่าเล่าความหลังแล้ว มันไม่มีอะไรจะสั้นๆหรอก โดยเฉพาะเรื่องของมันต้องมีในยุค เก้าสิบ นี่ แค่เรื่องรองเท้าสกอร์ก็ปาเข้าไปครึ่งคลิปละ ยังไม่ทันจะได้ไปยี่ห้ออื่นเลย บอกแล้วอย่าให้คนแก่ต้องคุยกัน อุ๊ย ถ้าหากว่าสกอร์เปรียบเหมือนรองเท้าแตะไฮโซที่สูงสุดเอื้อม วัยรุ่นยุค เก้าสิบ แถวบ้านนอกก็ยังมีทางเลือกอื่น นั่นคือรองเท้าแตะที่มีรูปแบบคล้ายๆกัน มีความเท่ มีความวัยรุ่นเหมือนกัน แต่มีราคาที่ย่อมเยาวกว่ามาก อยู่ในหลักร้อยบาทต้นๆขึ้นไปเท่านั้น นั่นคือรองเท้าคิโตะ ที่มีทั้งรองเท้าแตะดีไซน์เท่ๆแบบสกอร์ หรือแม้แต่รองเท้าผ้าใบล้ำๆก็มี คือถ้าใครไม่ติดว่าจะต้องใส่แบรนด์ รองเท้าคิโตะคือทุกคำตอบของคำถาม สวย เท่ ดูดีไม่แพ้ใคร แถมราคายังถูกจนใครก็จับต้องได้ ถ้าสกอร์คือรองเท้าแตะตลาดบนราคาแพง คิโตะก็คือคู่แข่งโดยตรงที่มุ่งเจาะตลาดล่าง ด้วยราคาที่เป็นมิตรกับกระเป๋าสตางค์ของวัยรุ่นอย่างที่สุด ไม่ใช่มีแค่สกอร์กับคิโตะเท่านั้นที่โรมรันแย่งลูกค้ากันในตลาดของรองเท้าลำลองในยุค เก้าสิบ แต่ยังมียี่ห้อที่สามที่สอดแทรกเข้ามา เพื่อขอแชร์ส่วนแบ่งของตลาดแตะขอบฟ้ามูลค่ามหาศาลนี้ด้วย นั่นก็คือรองเท้ายี่ห้อแอดด้าแต่เท่าที่ดูดีไซน์กับราคา แอดว่าแอดด้าเป็นคู่แข่งของคิโตะมากกว่าที่จะเป็นคู่แข่งของสกอร์นะ นอกจากนี้ยังมีแบรนด์ลูกพี่ลูกน้องของคิโตะที่เข้าร่วมสู้ในสนามแข่งขันอีแตะหมื่นล้านนี้ด้วย นั่นก็คือยี่ห้อแกมโบที่ก็ทำตลาดมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ด้วย ส่วนอีกเจ้าหนึ่งที่มีแฟนคลับของช่อง confirm มาว่าดังไม่แพ้ใคร ก็คือรองเท้าแตะสัญชาติไทย ยี่ห้อเทวิน ที่นอกจากจะมีโรงงานผลิตเป็นของตัวเองมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ทางร้านยังมีช็อปรองเท้าเป็นของตัวเองถึง เก้า สาขาทั่วประเทศ ซึ่งทางร้านถึงกับออกประกาศว่ามีแต่ของคุณภาพเท่านั้นที่จะมาวางขายในชั้นได้ ยี่ห้อนี้เป็นขวัญใจใครมั่ง ช่วยมาเม้นเพิ่มเติมกันด้วยนะครับ นอกจากผู้เล่นหลักทั้ง สี่ห้า เจ้านี้แล้ว ยังมีรองเท้าร่วมยุคยี่ห้อไหนอีกบ้าง ที่อยู่ในคอลเลกชันของมันต้องมีของยุค เก้าสิบ กันอีก สารภาพตามตรงว่าที่แอดคุ้นเคยจริงๆ ก็จะมีแค่ สามสี่ ยี่ห้อที่กล่าวมาข้างต้น ยี่ห้ออื่นๆ แอดไม่ถนัดเลย แต่จะเป็นการเล่าเรื่องราวจากข้อมูลที่แฟนๆส่งมา แล้วแอดไปค้นหาข้อมูลของสินค้ามาเพิ่มเติม ผิดถูกยังไง สามารถเม้นข้อมูลเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะครับ รองเท้าอื่นๆ ที่อยู่ร่วมยุทธภพในยุค เก้าสิบ ก็มีอย่างเช่น บาจา รองเท้านักเรียนในตำนานที่เด็กกระโปรงบานขาสั้นในยุคนั้นต้องมีไว้ในครอบครอง เพราะมันอยู่คู่กับนักเรียนไทยมานาน คนไทยเราก็เลยพากันคิดว่ารองเท้าบาจาต้องเป็นรองเท้าสัญชาติไทยของเราแน่ๆเลย ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับ รองเท้าบาจา มีประวัติการก่อตั้งตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ในประเทศเช็กรีพับลิก โดยบาจาเริ่มต้นธุรกิจด้วยการทำรองเท้าหนัง แต่ด้วยความยุ่งยากและซับซ้อนในการผลิตทำให้ธุรกิจมีปัญหา เลยต้องปรับเปลี่ยนจากรองเท้าหนังมาเป็นรองเท้าผ้าใบ จนประสบความสำเร็จและยิ่งใหญ่เกรียงไกรไม่แพ้รองเท้ายี่ห้อไหนๆเลย ส่วนในประเทศไทยนั้น รองเท้าบาจาได้เข้ามาทำการตลาดตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า หรือกว่า เก้าสิบสอง ปีที่แล้ว เรียกว่าบาจาอยู่คู่กับสังคมไทยมาเกือบหนึ่งศตวรรษแล้ว จึงไม่น่าแปลกใจที่คนไทยจะเข้าใจไปว่าบาจาคือรองเท้าของคนไทยนั่นเอง แต่มีรองเท้านักเรียนที่เป็นของไทยแท้ๆ ที่ถือว่าเป็นคู่แข่งโดยตรงของบาจา นั่นคือรองเท้าผ้าใบยี่ห้อนันยางนั่นเอง ซึ่งจะมุ่งเน้นจุดขายไปที่การเป็นรองเท้าผ้าใบที่ถึก ทนและลุยได้ทุกสถานการณ์ ประมาณว่ายี่ห้ออื่นพังไปสองคู่แล้ว นันยางที่ซื้อพร้อมกันยังใช้ได้ดีว่างั้น โดยรองเท้านันยางนี้ก่อตั้งโดยคุณวิชัย ซอโสธิกุลหรือซูถิงฟาง ซึ่งอพยพมาอยู่เมืองไทยตั้งแต่รัชกาลที่ หก และได้ตั้งบริษัทวัฒนสินพาณิชย์จำกัดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เพื่อนำเข้ารองเท้าผ้าใบยี่ห้อน้ำเอี้ยจากสิงคโปร์มาขาย น้ำเอี้ยเป็นภาษาแต้จิ๋วแปลว่า Southeast Asia หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อให้เป็นภาษาจีนกลางว่าหนันหยาง และเปลี่ยนเป็นนันยางเพื่อให้เข้ากับบริบทของคนไทยมากขึ้น และได้จดทะเบียนการค้าในนามของบริษัทนันยางช้างดาว ซึ่งนอกจากรองเท้าผ้าใบนันยางแล้ว ทางบริษัทยังเป็นเจ้าของรองเท้าแตะในตำนานอย่างแตะขอบฟ้าตราช้างดาวนั่นเอง นอกจากนันยางแล้ว ในยุทธจักรรองเท้านักเรียนสายใช้ถึกใช้ทน ยังมีคู่แข่งอีกยี่ห้อหนึ่ง นั่นคือตังน้ำ ซึ่งก็อยู่คู่กับสังคมนักเรียนไทยมานานกว่า ห้าสิบ ปีเช่นกัน ผู้ท้าชิงในตลาดรองเท้าผ้าใบนักเรียนรายที่ สาม คือรองเท้าเบรกเกอร์ ที่นอกจากจะใส่ไปโรงเรียนแล้ว มันยังมีฟังก์ชันเป็นขอบเสริมพิเศษที่ทำให้ใส่เล่นกีฬาได้ด้วย มาดูรองเท้าของนักเรียนหญิงกันมั่ง กับรองเท้าหนังสีดำในตำนาน พี เอส Junior ที่เอาไว้เข้าคู่กับกระโปรงนักเรียนยาวๆของสาวน้อยวัยแรกแย้ม ใครมีเรื่องราวของรองเท้ายี่ห้อนี้เพิ่มเติมก็สามารถเข้ามาเม้นแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ เปลี่ยนจากรองเท้านักเรียนมาเป็นรองเท้าผ้าใบขวัญใจเวโจกันบ้าง ซึ่งจะเป็นยี่ห้อไหนไปไม่ได้ นอกจากรองเท้าผ้าใบที่มีสัญลักษณ์เป็นดาวดวงใหญ่ และมีเอกลักษณ์ในแบบที่ใครก็ยากที่จะลอกเลียน อีกทั้งราคาก็ไม่แพงนัก ซึ่งเป็นราคาที่จับต้องได้ จึงทำให้ในเมืองไทยมีการใส่รองเท้าผ้าใบ Converse กันอย่างกว้างขวาง ไม่ได้จำกัดไว้เพียงแค่วัยรุ่นเท่านั้น รองเท้าผ้าใบ Converse มีชื่อเต็มๆว่า Converse All Star ผลิตโดยบริษัท Converse Rubber Shoe Company สหรัฐอเมริกา ที่ก่อตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด โดยตอนที่เริ่มต้นนั้นได้เน้นไปที่การผลิตรองเท้ายางกันหนาว ก่อนที่จะหันมาผลิตรองเท้ากีฬาเทนนิส แต่กลับไปได้ไม่สวยนัก เลยเปลี่ยนมาเป็นรองเท้าบาสเกตบอล และได้ก่อเกิดตำนานของรองเท้าผ้าใบที่มีรูปดาวตรงข้อเท้าที่ชื่อ Converse All Star นั่นเอง แม้จะเคยดังและยิ่งใหญ่ขนาดไหน แต่ด้วยการดำเนินการทางธุรกิจที่ผิดพลาดและไม่ทันโลก ทำให้บริษัทต้องประสบกับปัญหาทางการเงิน และถูกเข้าควบรวมกิจการโดยไนกี้ตั้งแต่ปี สองพันสาม เป็นต้นมา สำหรับความเกี่ยวข้องกับเมืองไทย แอดไม่สามารถค้นหาข้อมูลได้ว่ามันถูกนำเข้ามาตั้งแต่ปีไหนโดยบริษัทอะไร รู้แต่ว่าสิทธิ์ในการผลิตและจัดจำหน่ายในเมืองไทยเป็นของบริษัท Rich Sport มหาชนจำกัดตั้งแต่ปี สองพันสาม เป็นต้นมา ความผูกพันสำคัญของประเทศไทยกับรองเท้ายี่ห้อนี้ ก็คือการที่คำว่า Converse ถูกนำไปใช้เป็นศัพท์แสลงของการแยกทางต่างคนต่างไป คือถ้าใครถูกแฟนบอกว่าขอ Converse ก็หมายถึงให้เตรียมเก็บเสื้อผ้าออกจากบ้านได้แล้วนั่นเอง เกียเยอรมันไบเคนไบเคนสต็อกอันนี้แอดไม่รู้จักแต่แฟนคลับแนะนำมาว่ามันฮิตมากมายเหมือนกันในยุค เก้าสิบ ประมาณว่าพื้นจะเป็นพื้นไม้หุ้มด้วยหนังและพื้นจะยกสูงเป็นพิเศษทำให้เวลาเดินมันจะดังก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บเหมือนเกียที่คนจีนหรือคนญี่ปุ่นชอบใส่นั่นแหละแต่มันคือเกียไฮโซนะว่าไปแอดลองไป search ดูราคาในเน็ตคู่หนึ่งสามสี่พันน่ะพวกไอ้หนุ่มแตกพานในยุคนั้นไม่น่าจะมีปัญญาซื้อใส่คงจะเป็นผู้ใหญ่ไปทำงานมากกว่า อีกยี่ห้อหนึ่งที่แฟนๆแนะนำมาเขาบอกว่ายุคนั้นก็ฮิตระเบิดไม่แพ้ใครนั่นคือรองเท้ารีบอกปั๊มที่ออกมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า จุดเด่นของรองเท้ารุ่นนี้คือมันมีที่อัดอากาศเข้าไปเวลาใส่แล้วทำให้สวมใส่กระชับและคล่องตัวมากขึ้นรวมถึงรูปทรงที่ออกใหญ่ๆเท่ๆใส่แล้วดูวัยรุ่นมากแต่ราคาก็แพงเอาการอยู่นะระดับพันขึ้นถึงหลายพันเลยทีเดียว ปิดท้ายเรื่องราวของรองเท้าในตำนานในยุค เก้าสิบ ด้วยเรื่องของรองเท้าแก้วของนางสินที่มีแฟนคลับสาวๆบอกมาว่ารองเท้าผ้าใบยี่ห้อชิปปี้นั้นในช่วงยุคปลาย เก้าสิบ ถึงต้นยุค สองพัน นี่ถือว่าเป็นรองเท้าผ้าใบขวัญใจจิ๊กกีสมัยนั้นเลยทีเดียวสาวน้อยในยุคนั้นของเราเล่าให้ฟังว่าที่ฮิตเป็นพิเศษก็คือแบบหนังแก้วรุ่น หกสิบเจ็ด ว่าสั้นและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของรองเท้าที่มันต้องมีของวัยรุ่นหนุ่มสาวจากยุค เก้าสิบ ที่แอดไปรื้อความทรงจำและค้นคว้าหามาเล่าให้พวกเราได้ฟังในวันนี้ทับใจไหมวัยรุ่น